เรามาดูอิทธิพลของวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในสังคมกันบ้างนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยงานจิตรกรรม งานประติมากรรม และก็อันสุดท้ายค่ะ งานสถาปัตยกรรมนั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของงานจิตรกรรมไทยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เป็นภาพแบนๆแบบสองมิติค่ะ สอง นะคะ แสดงความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วยสี สาม ค่ะ แสดงจุดเด่นโดยไม่คำนึงถึงสัดส่วนนะคะ สี่ ค่ะ เป็นการเขียนภาพที่แสดงทัศนียภาพแบบตานกมอง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นการเขียนภาพแบบเล่าเรื่องราวค่ะ งานจิตรกรรมไทยนะคะ เน้นเรื่องความงามของลายเส้น และลีลาของเส้นบนรูปร่าง รูปทรง มากกว่าความงามของการไล่สี ไม่แสดงความจริงตามธรรมชาติที่ตาเรามองเห็นทั่วไปนะคะ แต่เป็นรูปแบบที่ประดิษฐ์ขึ้นตามความงามในอุดมคติ แสดงความเหนือจริงที่สอดคล้องกับเรื่องราวของศาสนาค่ะ ความเชื่อวรรณคดีค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการทั้งสิ้นเลย ไม่ควรที่จะนำไปเปรียบเทียบกับความเป็นจริงนะคะ
เป็นงานจิตรกรรมไทยใช้สีแบนๆแบบสองมิติ และตัดเส้นกันที่รูปให้เกิดลวดลายที่สวยงาม มุ่งเน้นแสดงความงามในการใช้เส้นและสีค่ะ ไม่แสดงแสงเงาตามธรรมชาตินะคะ เพื่อไม่ให้เกิดระยะใกล้ไกลของภาพ การแสดงความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วยสีนะคะ นั่นก็คือการเขียนภาพวรรณคดีไทย นิยมเขียนภาพใบหน้าตัวละครให้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันค่ะ แต่จะแสดงออกเรื่องของความแตกต่างบุคคลด้วยเครื่องประดับค่ะ เครื่องแต่งกาย อาวุธประจำกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นเด่นชัดนะคะ นั่นก็คือสีของกายของตัวละครนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนตัวอย่างของตัวละครในวรรณคดีไทย ทราบไหมคะว่าเรื่องอะไร นั่นก็คือเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ มาดูภาพแรกกันนะคะ ทศกัณฐ์ถ้าเราจะแยกตัวละครออกใช่ไหมคะ ลักษณะเด่นของทศกัณฐ์ก็คือมีผิวกายที่เป็นสีเขียว หนุมานค่ะ มีผิวกายที่เป็นสีขาว สุครีพนะคะ มีผิวกายที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ งานจิตรกรรมไทยนะคะ แสดงจุดเด่นโดยไม่คำนึงถึงสัดส่วนค่ะ นั่นก็คืองานจิตรกรรมไทยเป็นงานศิลปะที่เกิดจากอุดมคติเหนือความจริง โดยเฉพาะการแสดงจุดเด่นหรือจุดสนใจของตัวละครที่สำคัญและมีอิทธิพลให้มีขนาดใหญ่ผิดจากธรรมชาตินะคะ เป็นภาพเขียนที่แสดงทัศนียภาพแบบตานกมองค่ะ นิยมเขียนภาพในลักษณะมองจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ จะเรียกภาพแบบนี้ว่า ภาพแบบตานกมอง หรือว่า bird eye view ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ชมนั้นสามารถมองเห็นบ้านเรือนและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในภาพ ได้อย่างทั่วถึงไม่บดบังหรือทับซ้อนเหมือนกับงานจิตรกรรมของสากล นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างของไทยและสากลนั่นเองค่ะ มาถึงลักษณะสุดท้ายของงานจิตรกรรมไทยแล้วนะคะ เป็นภาพเขียนแบบเล่าเรื่องราว มีลำดับภาพต่อเนื่องกัน โดยมีภาพที่เป็นทิวทัศน์ เช่นภูเขาค่ะ ต้นไม้ ท้องฟ้าเป็นต้นนะคะ เป็นการเชื่อมประสานกันในภาพ มีความเป็นเอกภาพ และก็ความสัมพันธ์กลมกลืนเป็นเรื่องราวเดียวกัน จากภาพนะคะนักเรียน โดยรวมแล้วงานจิตรกรรมไทยนั้น เน้นความงาม เน้นเรื่องของลายเส้นลีลา รูปร่าง รูปทรงมากกว่าความงามของการไล่สี ไม่แสดงความจริงตามธรรมชาติที่มองเห็นกันโดยทั่วไป แต่เป็นรูปแบบที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นความงามในอุดมคติ เนื้อความงามที่เป็นจริง สอดคล้องกับเรื่องราวของพุทธศาสนา ความเชื่อ วรรณคดี ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการ จึงไม่ควรที่จะนำไปเปรียบเทียบจากความเป็นจริงนะคะ
มาดูงานทัศนศิลป์ประเภทที่สองกันนะคะ นั่นก็คืองานประติมากรรม จะมีลักษณะการปั้น การหล่อ การแกะ การสลัก หรือการจำหลักค่ะ อันเป็นเอกลักษณ์ของประจำชาติไทย มีลักษณะเป็นงานสามมิตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วนั้นจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปั้น การหล่อพระพุทธรูป จึงจะเรียกงานศิลปะไทยประเภทนี้ว่าพุทธปฏิมากร ซึ่งหมายถึงรูปเปรียบหรือรูปแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของงานประติมากรรมไทยนะคะ นั่นก็คือไม่แสดงความแตกต่างของพื้นผิว สอง ค่ะ ไม่นิยมปั้นหรือว่าแกะสลักรูปคนเหมือน สาม ค่ะ ไม่แสดงกล้ามเนื้อในรูปทรงของคนหรือว่าสัตว์ และก็อันสุดท้ายนะคะ แฝงอยู่ในลักษณะของเครื่องประดับตกแต่ง
ไม่แสดงความแตกต่างของพื้นผิว เราจะนิยมขัดแต่งผิวให้เรียบเนียน เกลี้ยงเกลา ไม่แสดงความแตกต่างของพื้นผิว หรือลักษณะพื้นผิวจะเรียกว่า texture ทำให้เกิดคุณค่าทางความงาม จากความซับซ้อนคดเคี้ยวของรูปและลวดลาย รวมทั้งการตัดกันระหว่างรูปและพื้นที่ว่าง เราจะเรียกว่าช่องไฟนั่นเองค่ะ ตามนิยมความเชื่อของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ จะไม่มีการสร้างประติมากรรมรูปคนเหมือน ดังนั้นจึงไม่มีพระบรมรูปของกษัตริย์ไทยที่เป็นงานประติมากรรมของไทย แต่จะสร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์ขึ้นเคารพแทน หรือสร้างพระพุทธรูปและเทวรูปเป็นสื่อแทนให้เคารพสักการะ พระพุทธรูปนะคะ ไม่นิยมแสดงกล้ามเนื้อกระดูกและเอ็นให้เห็นในลักษณะเป็นธรรมชาติที่เหนือจริงแต่แสดงความงามตามอุดมคติค่ะ คือความเกลี้ยงเกลา ความอ่อนช้อย ความกลมกลืนของรูปร่างรูปทรงพระพุทธรูป ปางที่ขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดนะคะ ก็คือปางลีลา นอกจากจะสร้างงานประติมากรรมที่มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปแล้วนะคะ ก็ยังคงสร้างเครื่องประดับตกแต่งอาคาร เพื่อที่จะให้อาคารนั้นมีความงดงามอ่อนช้อย เพิ่มคุณค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
งานศิลปะอันสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คืองานสถาปัตยกรรมจะมีลักษณะเด่นเป็นแบบนิยมสร้างเรือนชั้นเดียว มีโครงสร้างง่ายๆแบบเปิดเผยค่ะ มีหลังคาทรงสูงและก็มีที่กันสาดยื่นออกมา อันสุดท้ายนะคะ สร้างหลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆหลายชั้น
สถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนใช้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยหรือไม่อาศัยอยู่ก็ได้ แล้วแต่จุดประสงค์ของผู้สร้างค่ะ นิยมเป็นสร้างแบบเรือนชั้นเดียวนะคะ ยกพื้นสูงจากระดับดิน เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นบ้านเรือนไทยของภาคกลางค่ะ อาจจะมีฤดูน้ำหลาก ดังนั้นก็จะยกพื้นที่สูงขึ้น และเพื่อป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายเพื่อช่วยให้ผู้คนที่อยู่บนบ้านนะคะ พ้นจากความชื้นเหมือนกัน เพราะว่าความชื้นก็จะระเหยขึ้นไปใต้เรือน เพื่อให้ลมพัดโกกเข้ามาใต้ถุนบ้าน ลดการอับชื้นนั่นเอง จากตัวอย่างในภาพนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยของภาคกลาง นิยมสร้างด้วยไม้ และออกแบบโครงสร้างง่ายๆ ไม่มีการซับซ้อนแต่อย่างใดค่ะองค์ประกอบสำคัญของตัวบ้านก็คือ ส่วนพื้นบ้าน ส่วนผนัง และก็หลังคาบ้าน ส่วนของหลังคาบ้านนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย คือแปร โอไก และจันทันค่ะ ประกอบกันเป็นโครงสร้างสามเหลี่ยมที่มีความสมดุลและสวยงาม ยมสร้างเป็นทรงสูงที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเนื่องจากว่าประเทศไทยนะคะมีอากาศร้อนอบอ้าวฝนตกชุกช่วยระบายความร้อนได้ดีเพราะเนื่องจากว่าหลังคาที่มีลักษณะทรงสูงชันจะให้ร่มเงาที่เกิดขึ้นในบริเวณตัวบ้านไม่ต้องรับแสงแดดทั้งหลังคาอยู่ตลอดเวลาค่ะและมีพื้นที่ว่างในส่วนบนของหลังคามากพอที่จะระบายความร้อนได้ งานสถาปัตยกรรมของไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารนิยมสร้างกันเป็นชั้นๆหลายๆชั้นซ้อนกันเพื่อที่จะให้เกิดความงามในการจัดองค์ประกอบศิลป์อย่างมีชั้นเชิงมีชั้นมีจังหวะลีลาลดหลั่นรับส่งกันอย่างต่อเนื่องซึ่งสอดคล้องกับคติที่ว่าการอาศัยอยู่ภายใต้หลังคาหรือร่มฉัตรที่ซ้อนกันหลายๆชั้นนั้นนับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะคะในด้านในก็ยังรับน้ำหนักของหลังคาได้เป็นอย่างดีเพราะว่าหลังคาแต่ละชั้นค่ะจะช่วยกันถ่ายเทน้ำหนักซึ่งกันและกันไม่ทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของหลังคารับน้ำหนักมากจนเกินไป
ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่องานทัศนศิลป์จะประกอบไปด้วยงานจิตรกรรม งานประติมากรรม และก็งานสถาปัตยกรรม อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาภายในคลิปเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้ครูกบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย